สวัสดีค่ะ คุณครูแหม่มนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแหม่มก็จะมาสอนเด็กๆนะคะพับเสื้อ นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ผู้ปกครองก็สามารถร่วมกับเด็กๆได้เลยนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากมากนะคะ ก็เป็นกระดาษ A4 เป็นกระดาษสีนะคะ จะเลือกใช้สีอะไรก็ได้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองพับกันเลยนะคะ ขั้นแรกเลยเราก็จะพับ ครึ่งกระดาษก่อน ตามแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ จัดให้เท่ากัน จากนั้นก็ใช้ นิ้วมือรีดให้เรียบนะคะ แล้วก็เปิดออก เราก็จะได้กระดาษลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับ ด้านนอกเนี่ยพับเข้ามาถึงตรงกลาง ที่เป็นรอยอยู่นะคะ จัดให้เท่ากัน จากนั้นก็ใช้นิ้วมือรีดให้เรียบ ทำแบบเดียวกันนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ จัดให้เท่ากัน จากนั้นก็ใช้นิ้วมือรีดให้เรียบค่ะ เราก็จะได้เป็นกระดาษลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ กลับ พลิกกลับ เราจะทำส่วนของปกเสื้อก่อนนะคะ ปกเสื้อนี้เราก็จะพับจากด้านบนนี้นะ พับลงมาสักประมาณ1 เซนถึง1 เซนครึ่งก็ได้นะคะ พับลงมา จากนั้นเราก็ใช้นิ้วมือรีดให้เรียบ แบบนี้ค่ะ นะคะ พับเสร็จแล้ว ก็จะ พลิกกระดาษกลับมา แบบนี้เราก็จะได้กระดาษทรงแบบนี้ ทีนี้วิธีการทำปกเสื้อนะคะ เราก็จะพับจากส่วนมุมเนี้ยพับเข้ามาให้ถึงตรงกลาง ตรงนี้จะเอาลงมาเท่าไหร่ก็ได้นะคะแล้วก็กะประมาณเอาพอสวยงาม นะ จากนั้นก็ใช้นิ้วมือนะคะ รีดให้เรียบ ทำเหมือนกันนะคะสองข้างเลย โดยที่เอาปลายแหลมๆเอามาเจอกันตรงกลางนี้ นะคะเราก็ใช้นิ้วมือรีดให้เรียบ เราก็จะได้ปกเสื้อมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำ ส่วนของแขนเสื้อด้านล่างนี้นะคะ ส่วนของแขนเสื้อ อันนี้เป็นส่วนของแขนเสื้อ เราก็จะพับ จาก นี่นะเรากางออกตรงนี้นะคะ ตรงนี้สุดมุมเลย ตรงนี้เท่าไหร่ก็กะเอานะคะก็ตรงนี้สามารถกะเอาได้ว่าเราต้องการให้แขนนั้นบานออกมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือรีดให้เรียบนะคะทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันกับด้านนี้ ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ เราก็ใช้นิ้วมือรีดให้เรียบค่ะ เราก็จะได้ส่วนของแขนเสื้อมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนของแขนเสื้อนี้เข้าไปแนบกับปกเสื้อด้านบนนะคะ เราก็พับตรงนี้เข้ามา พับปลายด้านล่างขึ้นมานะคะแล้วก็สอดเข้าไปตรงปกเสื้อนะคะ ตอนที่พับขึ้นมานี่นะพยายามให้เส้นนะคะมันอยู่ในแนวเดียวกันนะคะเราจะได้เสื้อที่ทรงสวยนะคะ แล้วเราก็จัด ด้านล่างให้เรียบอย่างนี้นะคะเราก็ใช้นิ้วมือรีดให้เรียบแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะเราก็ได้เสื้อมาสวยๆมา1ตัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเด็กๆก็สามารถที่จะตกแต่งลวดลายอะไรลงไปก็ได้นะคะให้สวยงามด้วยปากกาเมจิกนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะวันนี้ครูแหม่มก็สอนพับเสื้อเสร็จแล้ว1ตัวนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวคราวหน้านะคะครูแหม่มจะหากิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะมาฝากเด็กๆอีกสำหรับวันนี้นะคะครูแหม่มก็บ๊ายบายก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ